ทุกคนครับทุกคนคิดว่าน้องหนิงเขาจะโดนระเบิดตายหรือเปล่า
นั่นส
ถ้าทุกิคนไม่อยากให้เขาโดนระเบิดตายก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะครับ
ใช่แล้
มาดูกันว่าเขาจะโดนระเบิดตายหรือเปล่านะลองดูเลยปิ้ว
ว เล ย
เป็นยังไง
วู้ อ้า
เฮ้ยไม่ตายว่ะ อู้ทุกคนช่วยกันกดไลค์แน่ๆเลยเขาเลยไม่ตายโอ้โห
จ้าแอะ
อ้าวทุกคนกดไลค์น้อยเหรอเขาเลยตาย
เออ
โอ้ยไม่น่าเลยทุกคนสุดท้ายเขาก็ตายทั้งๆที่เขาโดนระเบิดแล้วรอดแล้วอ่ะโอ้โหไม่น่าเลยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคร
ฮัลโหล เอัอครับ
บ สวัสดีทุกคนและน้องหนิงด้วยนะครับผมวันนี้เรามาเล่น Minecraft นะฮะซึ่งวันนี้มาเล่น Minecraft บ้านลาวาแล้วก็บ้านน้ำปะทะกันเย้
บ้านน้ำ
เราจะแข่งกันนะครับระหว่างบ้านน้ำและบ้านลาวานะว่าบ้านหลังไหนจะเก่งกว่ากันแล้วก็บ้านหลังไหนจะโหดกว่ากันนะครับผมทุกคนคิดว่าบ้านหลังไหนจะโหดกว่าบ้านน้ำเอ่ยหรือว่าบ้านลาวาทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผม
ใช่เลย
เดี๋ยวเราจะมาเลือกกันว่าบ้านน้ำหรือบ้านลาวาจะเป็นบ้านที่ของใครนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันว่าบ้านลาวาหลังนี้จะเป็นของใครนะครับในกระดาษนี้ในนี้มันจะมีชื่อของแต่ละคนอยู่ซึ่งถ้าออกมา3ใบใครก่อนคนนั้นจะได้บ้านลาวาไปนะฮะโอเคป่ะ
ใช่
บ้านน้ำไม่ใช่ว่าไม่ดีนะบ้านน้ำดีเหมือนกันมันต้องมีแบบให้เลือกก่อนไงให้เลือกก่อนว่าจะเอาบ้านหลังไหนก่อนเลย
โอเค
เดี๋ยวเรามาดูบ้านน้ำก่อนนะครับบ้านน้ำก็ค่อนข้างสวยนะดูดิเห็นป่ะ
ได้
ตกแต่งได้เหมือนแบบอยู่ใต้ทะเลเลยเห็นไง
โอ้โห โอ
ยังสวยเลยใช่สวยปะหนิงอยากได้ปะใช่หนิงเขาบอกก็อยากได้เหมือนกันทุกคนอ่ะดูดิแล้วมาดูบ้านลาวาเห็นปะก็แบบมีแบบเหมือนไม้แห้งก็ทุกคนจริงๆพี่ปลูกเป็นต้นไม้ไปนะแต่มันน่าจะโดนเผาไป
้สวยมากแน่นอน สวย ใช่ โดนลาวาเผา
ดูดิโดนลาวาเผาไปแล้วเราไม่เหลือต้นไม้แต่มาดูบ้านข้างในสิเห็นปะว่าข้างในให้ค่อยๆย่อเข้ามาเห็นปะข้างในก็ยังดูแบบดุดันหน่อยนึงก็จะมีแบบมีลาวาไหลลงมาย้อยๆลงมาแล้วก็จะมีแบบหัว
หายแล้ว เออ เออ โอ้
creeper แล้วก็หัวมังกรอยู่ข้างบนนะฮะแล้วก็จะเป็นของตกแต่งทั่วไปเห็นไหมสวยพอๆกันเลยเห็นปะ
เห็น บ้านไปเยอะ
เนี่ย มีหีบให้เราด้วยแล้วก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะออกเราต้องทำอย่างนี้ไว้ทุกคนต้องย่อเดินออก
เออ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 
นี่ย่อเดินออก เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันดูนะครับว่าบ้านหลังไหนจะเป็นของใครนะทุกคน
น้องนิก
นี่ เย้ยดวงนี้ได้บ้านลาวาไปเหรอเนี่ยโอ้โห ดูดิเดี๋ยวมาดูได้ทุกคนมาดูได้แล้วก็ส่งอีกอันนึงมา 3ใบนะฮะแล้วก็พี่เฟรม1 ใบ
เอ๊นะ เย้เอ
นี่ในนี้ก็จะมีแบบชื่อเห็นปะมีจับใหม่ด้วยอันนึงเห็นปะเดี๋ยววันนี้เราจะมาสู้กันนะครับทุกคนก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิด lucky block ไว้แล้วก็แข่งกันว่าใครจะได้ของที่ดีกว่าแล้วก็มาสู้กันท้ายคลิปโอเคปะนี่ lucky block ออกมา lucky block ออกมาหนิงไล่
ได้เลย
lucky block ยังอ่ะ
ได้แล้ว
โอเคเดี๋ยวเราจะไปเปิดกันที่หมู่บ้านนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าเราเปิดตรงนี้น่าจะมีบ้านเราน่าจะหายนะครับ
โอ้ บุมบัม
<laughs> เราเอาไประเบิดที่หมู่บ้าน ABC น่าจะโอเคกว่านะครับเพราะว่าเราเป็นคนชั่ว
ทำร้ายประชาชน
อยาก ทุกคนตอนนี้เราได้ที่เปิดแล้วตรงนี้ค่อนข้างโล่งกว้างเลยเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดสีเหลืองดูหนิงลองเปิดสีเหลืองดูนะทุกคนครับผมลืมเอาพี่แอลออกมาเดี๋ยวเราโยนให้พี่หนิงก่อนเดี๋ยวพี่หนิงก็ขุดไปได้โอเคเอาไปโอ้โหก็ว่าอยู่มันทุบด้วยมือไม่ได้เว้ยมันต้องทุบด้วย
ได้ โอเค <laughs>
pickaxe
ใช
โอเคลอง่ดูนะเจ็บเฮ้ย โอ้พี่ได้ปลาปลากระเป้า
โอ้เอ๊ะ
ไม่ได้อะไรอ่ะโอ้โห
โอ้เย่
พี่ดิงเขาได้แร่แบบดีมากเลย
โอ้เย่
ทำไมโลกนี้แบบช่างโหดร้ายได้ปลาปลากระเป้าโก้มาหนึ่งอันดูนี่ดิดูนี่ดิ <laughs> เอามาทำไมเนี่ยมาดูสีนี่มาดูสีนี่นี่สีนี่สีเพชรเออใช่
สีฟ้าเหรอ โอ้
เอ๊ะลองดูลองดูขุดเลยนะปึ๊บอุ้ยอุ้ยพี่ได้ lucky block แบบเพียบเลย
โอ้โห เฮ้ยได้ชุดได้ดีเว้
วู้
ย
lucky block กล่องยักษ์โอ้โหแล้วก็ยา ชิบหายแล้วไปแล้ว
ตู
ไม่กล่องของฉัน โอเคอย่างน้อยยังเหลืออยู่โอเคอย่างน้อยได้ชุดเพชรด้วยอะไรได้กล่องไม้มาอะไรเนี่ยโอ้โหโคตรกระจอกเลยดูดีทุกคนเราก็ได้
<laughs> เนี่ยเราได้ชุด อุ้ยอยากขุดด้วย
lucky block มาเพิ่มอ่ะจากสีเหลืองมี9อันเป็น11อันละเราจะไม่ขุดเพิ่มแล้วกันเดี๋ยวเราจะโกงพี่หนิงไงแต่พี่หนิงแบบเขาบอกว่าอุ้ยดูดิคุณได้
ใช่
lucky block เยอะกว่าอะไรอย่างงี้ไง
เพื่อ
มาลองขุดสีนี้ดูเดี๋ยว
นี่
มาลองขุดสีขาวดูทุกคนว่าเราจะได้อะไรนะฮะ1
ไหน
2 3
สองสาม
ปึ๊บโอ้
โอ้โหได้ดาบ
ได้ดาบเหรออุ้ยคมสีเลยว่ะของพี่อ่ะ
โอ้ดาบจะแตก ดาบจะแตกเหมือนกัน
โอ้โหได้เหมือนกันเลยทุกคนแสดงว่าแบบมันน่าจะได้ของเหมือนกันมั้งโอเคมาดูดิมาดูสีฟ้าแบบมีกรอบนะครับทุกคนเฮ้ยวางอันเดียวสิอย่าโกงเฮ้ยดูดิทุกคนมันวาง2 อันน่ะ
ใช่ มัน double ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย
โอเคเดี๋ยวพี่วางด้วย
กดอันเดียว
โอเคคนละ2นะ
นี
จะได้ไม่โกงกันมา
่ ใช่
วิได้ดาบเพชร
โอ้ย
ได้ดาบเพชรโอ้โห
ได้สวนสัตว์ได้สวนสัตว์
โอ้พี่หนิงเขาได้สวนสัตว์มา1อันเลยไปอีกทีนึงอีกทีนึงเจ็บเฮ้ยโอ้
เดี๋ยว โอ้ได้ดาบอีกแล้ว
เหมือนกันเลยดูดิ
โอ้ได้ดาบเพชร
สวนสัตว์ อะไรกูได้สวนสัตว์มาเนี่ยโอ้ของโคตรดีโอเค้
โอ ดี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 นี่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 ดูอะไรนี่
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่วิ่งมาดิวิ่งมาดิเด็กวิ่งมาดิโอเค สัตว์มันเยอะไปอะไรเฮ้ยอย่าตีอย่าตีอย่าตีกันอย่าตีกัน
นี่ดูอะไรนี่ นี่นี่นี่
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายโอเคมาลองดูสีนี้นะฮะสีชมพู
สีชมพู
โอเคลองดูนะเฮ้ยได้น้ำยาเฮ้ยได้หนังสือละคนอ่ะโอ้โหน้ำยาโอ้โหยาโคตรดีโอเค
อ้าว ได้หนังสือกับ นี่
ยาที่ดีโอเคนี่ ต่อไปสีนี่ต่อไปสีนี่ดีสีลุงสีไม่ใช่สีลุง
ฮ่า สีรุ้ง เดี๋ยวเราไปไกลๆกันเดี๋ยวมันระเบิด
แบบสีเละมากเลยทุกคนดูดิ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
อุ้ยไม่ได้อะไรอ่ะ
โอ้นี่มันไม่ใช่ lucky block อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
ฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าเลยเหรออะไรวะเนี่ย
<laughs>
ก็จกไหลต่อไปสีแดงลองดูนะ
นี่สีแดงแรงฤทธิ์
ต่อไปอยู่ดีฟ้าผ่าวะปุ๊บอุ้ยโอ้ได้อะไรมาเฮ้ยพี่ได้อะไรมาพี่แบบได้เป็นปราสาทเนี่ย
เออ โอ้มีกล่องด้วย
ใช่หรอมีกล่องข้างในเหรอพี่เบ็ดมีกล่องเลย
โอ้ ได้ทองกับแอปเปิล enchant ลูกหนึ่งโอ
ว้าวทุกคนเขาได้ของดีมากเลยแต่ดูพี่ดิ
้ เออคืออะไรอ่ะ
อะไรอะโอเคมาดูอันถัดไปสีดำนะทุกคนจึ๊บเฮ้ยได้แหละ
เฮ้ยได้ดาบโอ
พี่ได้อะไรอะ
้
ดาบโคตรเท
ดาบเทพร่ะ
่ จะดวงดีไปไหนเนี่ยโอ้โห
ถือไหมอยากถือไหม
หนิงอยากได้ lucky block เพิ่มไหม
อ่ะ
เดี๋ยวลองทำเหมือนพี่ดูนะใช้ lucky block สีขาวว่าอันแรกไว้อันแรกแบบนี้เนี่ยแล้วอันสุดท้ายเป็นสีดำแบบนี้เนี่ยเราจะได้
ฮะ
lucky block สีรุ้งไว้แล้วได้มา9อันเลยนะเว้ยได้มาเยอะมากทุกคนดูดิไปลองดูจึ๊บเฮ้ย
สีดำโอ้ อุ้ย
โอ้ยไม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
ไม่ ไม่พี่โดนโอ้ย
อ้า
โอ้ยมัน lucky block สวยไม่นะโอ้ยพี่โดนไล่
อุ้ยดูมีรถด้วย
ทุกคนเราต้องฆ่าตัวนี้ก่อนเนี่ยตัวนี้มันน่าจะอันตราย
โอ้
โอ้โห พี่ดิ่งเขามีรถด้วยเว้ยมีรถหรูรถหรูก็เท่แล้วรถหรูทำไมขยับเองได้อะทุกคนครับพี่ดิ่งเขาได้รถเว้ยแล้วเป็นรถอะไรอะรถเบนซ์เหรอ ลองดูว่ารถเบนซ์มันทำอะไรได้อะอยากจะลองขับดูขับได้ไหมอะขึ้นมาได้ไหมไม่ได้
ลองดิลองดิขึ้นได้ไหม ไม่ได้เหรอ
ขับไปได้ทุกคนเราต้อง
โอ้จบแล้ว
ลองฆ่ารถดูดิฆ่ารถก็ไม่ได้ด้วยเอาฆ่าได้ว่ะ
เออ ฮ่าฮ่า
โอเคเดี๋ยวเราจะลองขุด lucky block อันนี้ต่อเด้เราดูปุ๊บ
เออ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 เดี๋ยว
เจ็บโอ้ยโอ้โห
ได้โอ้โหได้ตรี
ตรีศูนย์มันตกลงมาจากไหนโอ้โห
โหระเบิดตุ้มตาม
จะตายแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
ไม่นะ lucky block อันนี้พี่ไม่ขอแนะนำว่ะอันนี้มันไม่ค่อยดีอ่ะพี่รู้สึกนะโอเคลองขุดอันนี้อยู่ไกลดูโอ้
ไหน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  โอ้ยได้ควาย
โอ้ได้ลาเวนเจอร์ไอ้ตายเถอะ
ได้ควาย
ตายแน่โอ้ยพี่ตายแน่ๆไม่ได้
มามามาเดี๋ยวช่วย
ไม่ได้ฆ่ามาที
มานี่มานี่มานี่
ฆ่ามาหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดโอ้ยโอ้ย
โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้โห
โอ้ โอ้
โอ้ยไม่
โอ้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 
โอ้ยมันโหมันโผล่มาแล้วยิงเราเลยโอ้ทุกคนดูพี่หนิงเขาได้อะไรมาวะเนี่ย
โอ้ได้รถอีกแล้ว
โอ้น่ากลัว รถอีกแล้วไอ้รถโก้ๆที่ขับไม่ได้เนี่ยนะเปิดได้อาหารโอ้อาหารเราไม่อยากได้แล้วเรามีเยอะ
อุ้ย
โอ้ยเจ๊หูบอสโอเคแล้วเดี๋ยวช่วยก่อนไม่ช่วยไม่ได้พี่ได้ lucky block มา3อันอย่างนี้ฟรีเลย
โอ้โห โอ้โห
โอ้ยหนิงช่วยด้วยหนิงช่วยด้วย
โอ้โห มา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 เดี๋ยวช่วย
ขุดเร็วเดี๋ยวเราขุดข้างบนเอง
เร็ว
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยนี่อะไรโอ้
รถกระต่าย
TNT อีกแล้ว
โอ้ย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 ระวังกระต่ายตาแดง
TNT อีกแล้วไปเร็ว โอ้ยดิหนิงดูดิเฮ้ย
โอ้ยสลาอุ้ยน่ารักอ่ะน่ารักทุกคน
สลาแบบต่อตัว ดีกันดีกันเอ้ยน่ารักดูดิ
เอ้ย
เฮ้ยมันได้อะไรแปลกๆอยู่นะทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรครับ
น้อง
ดูดิเซโอ้โห
อ่ะ
NPC แบบล้วนๆแล้วก็สลามแบบเยอะมาก
โอ้โห NPC NPC
ผมรู้สึกว่ากล่องขาวนี่มันจะมีแต่สลามไปเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบอสอีกแล้วบอสอีกแล้ว
ข้าบัน
ได้
ดูดิได้เพชรบล็อกมาหลายบล็อกเลย
ตรี โอ้
ผมนี่รวยเลยครับผม
เขาได้ของดีทุกค
รวยแล้วทุกคน
น
ผมรวยแล้ว
คนเขาได้เพชร
เย้ รวยเว้ย
อันนี้อีกแล้
เดี๋ยวจะไปขายได้เงิน10
ว
ล้าน
แมวไอ้แมวอีกแล้ว
โอ้ยมาเป็นแก๊งโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
หนีกันเลย
โอ้โห
มาเยอะมากทุกคน
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
โคตรผ
กี่ล้านีตัวเนี่ย
โคตรผ
โอ้โหมาเป็นแบบเป็นร้อยล้านตัวให้ตายเถอะมา
ี นี่คนดูฝั่งนี้นี่คนดูฝั่งนี้
เราจะรอมันเข้ามาป๊บ
นีุ่คุณดู
โอ้โห
คุณดู
โอ้โห โอ้แม่บดเพียบเดี๋ยวเราย้ายที่ไปอยู่ไกลๆก่อนทุกคนตรงนี้ไม่ไหวแล้วมันเริ่มแหลกแล้วอะ
ใช่ทุกคน โอ้ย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 
ตายไปได้ไปอยู่ไกลจะได้ไม่ตายทุกคนครับพี่นิกเขาใบจะตายไปแล้ว
โอ้ยโอ้ย
<laughs> เขาน่าจะซวยมากเลยนะเนี่ย
เย้
ไม่เป็นไรเก็บใหม่ได้ทำไมไม่ถือเทมกันตายอะ
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหไฟสีฟ้าโอเค
โอ้ยไฟจากนรก
ไฟจากนรกเลยว่ะทุกคนอ่ะโอเคโหมันขวิดแกะตอนนี้ขวิดแกะมันเลยนะเราเนี่ยโอเคตายไปเปิดเรื่อยๆทุกคนเปิดเรื่อย
แกวะ ใช่
กดดูนั่นดีนี่อะไรอ่ะ
ไหน อุ้ย
ดูดิ Wither Skeleton แบบขี่ไอตัวเนี้ย
โอ้ยกี่ไอตัวลาวา
เราต้องฆ่าตัวบนก่อนโอเคตัวบนตายเอ้าตายง่ายจังวะ
ไอจะปล่อยน้องปล่อยน้อง
เฮ้ยจะไปฆ่ามันตัวเนี้ยเราสงสารมันน่าจะโดนบังคับ
อีน่ารัก อุ้ยดูน้อง น้องใส่หัวด้วย
ใช่เหรอน้องใส่หัวน้องสันน้องสัน
ใช่ อู้ได้ชุดหนามทั้งตัวเลย
ใช่เหรอโอเค
ใช่
โชคดีจังวะ
อู้ enchant ด้วย
ทุกคนมันโชคดีมากเลยยังไม่ได้อะไรเนี่ยโอ้
อ่ะโอ้โห
โหมาเป็นแก๊งกันอีกแล้วโอ้ยอย่าไปอยู่ไกลบ้านอย่าไปอยู่ไกลบ้านเดี๋ยวไปอยู่ไกลก่อนไปนึง
โอ้ โห อ่ะ โอ้ยโอ้ย
โอ้ยทุกคนนี่อะไรเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
creeper fusion กับค้างคาวแล้วก็อะไรเนี่ยไอตัวกล่องเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะ
โอ้โห
ตายแล้วโอ้โหมันลอยได้มันบินได้ด้วย
โอ้โห
แล้วมันยิงมาทางเรา โคตรเท่เอาระเบิดด้วย
อ้าว
<laughs> ตาย
เขาระเบิดเขาเอง เอ๊ะ
ได้ดาบมา3สีบดี7แสงเลยทีนี้โอ้โหตอนนี้พี่มี3ดาบอ่ะดิ
ใช่เหรอ
ไม่กูได้ creeper เนี่ยนะโอ้โห
โอ้
มันเป็น creep
เอ๊ะ
ไม่ เราโดน creeper ระเบิดโอ้ตายแล้วทุกคนครับหลังจากที่เราตายเราก็กลับมาเอา lucky block ตอนนี้น่าจะเหลือครบเท่าเดิมมั้งคิดว่านะโอ้โหมาตายเลยโกโก้มันน่าจะเป็น creeper แบบอันนี้แบบอ้วนนะทุกคน creeper ที่มันชาร์จนานกว่าปกติแล้วมันก็จะระเบิดแรงมากแบบเราโดนทีเดียวตายเลยเว้ยโคตรสวยโอ้ดูดิ
นี่คุณโดนอะไรเนี่ย โอ้โห มันขี่ม้า
skeleton เอ้ยสู้มันลูกพ่อสู้มัน skeleton กับ
ดูมัน
golem ดูดิใครจะชนะตายโอ้ golem ชนะว่ายังไงก็
VS VS
golem อยู่แล้วยังไง
โอ้ ย
เราเชียร์ golem เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ย
โหดูดิหน้ามันดำมาก
ดูดิ น่าเป็น Enderman อ่ะทุกคนดูดิไม่ใช่กระต่ายโก้เอ้าดูว่าจะเก่งอ่ะโด
<laughs>
อะไรเอ้ยสวัสดีเจ้ามังกร
สวัสดีครับ
มาทำอะไรตรงนี้อ่ะ ตอนนี้เราได้ธนูมาโคตรดีเลย
<laughs> เฮ้ย คุณดูอะไรนี่
ฮะ
คุณดู
เฮ้ยโอ้โห นี่มัน Enderman หัวโต
<laughs>
ว้าวโคตรเท่เฮ้ยหายไปแล้ว
โดนอีกแล้ว
โอ้โห มาเป็นแก๊งกันอีกแล้วพวกนี้โอ้โหตาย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 อุ้ยหนีแล้วหนีแล้วขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ดูดิมีนักธนูแยกล่างเขาโหดมากคนเนี้ย โอ้ฟ้าผ่า
อุ้ย อุ้ยลัคกี้
โดนระเบิดอีกแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย
อ่ะโอ้ยโอ้ย TNT TNT
ชีวิตนี้โดนแต่ระเบิด โอ้
โอ้
ดูดิดิเด้งนี่ที่พี่มาดู
โอ้ยดูดิ เนาะโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยนี่มันสลามยักษ์
นี่มันขนมเค้ก
โอ้ยอย่า ครับพี่ผมขอโทษโอ้ยสลามยักษ์โอ้โห โคตรสวยอ่ะโอ้โหดูดิดูมันไล่เราดิไอ้ตัวปวกโอ้โหดู
โอ้โห
Ender ไหม
โอ้
โอ้ย Ender หนอน
นั่นมัน
ไม่นะแล้วดูดิแบบวิ่งเรียงแถวกันมาเลยดูดิจะมาเจาะเราหรอไม่ได้หรอกนะ
มันแมงจุจี
จะมาตอดเราไม่ได้นะทุกคนทุกคนครับตอนนี้พี่เหลือ lucky block อันสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้ของดีเท่าไหร่นะได้แต่ดาบแล้วก็ชุดเพชรโก่โก้อันนี้อะไรอ่ะไก่โกโก้เนี่ยนะเฮ้ยดูดิไก่อันสุดท้ายได้ไก่
ใช ใช่เหรอโอ้ยนั่นมันดับเบิลไก่
โอ้ไก่ดีเป็นล้านตัว
<laughs> เฮ้ยทุกคนดูดิ
ทุกคนเดี๋ยวเราต้องรอพี่หนิงให้เขาให้เสร็จก่อนแล้วกันทุกคนเนาะเขาน่าจะเหลือเยอะอยู่เหลือเยอะปะ
เหลืออยู่อันเดียว
ใช่เหรอโอเคไวจังวะ
ใช่แล้วอันสุดท้าย
โอเค ไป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 ลุ้นลุ้นลุ้นอุ้ยโอ้โห
ล้น โอ้โห อันสุดท้าย
โอ้โห ตัวโคตรดีไอตัวนี้อีกแล้วดีที่พี่บ้าที่พี่บ้าเปิดบทแล้วใช่ไหมอ่ะ
ไม่เคย ไม่ เปิดมาแล้ว
โอเคแยกย้ายกันกลับบ้านเดี๋ยวค่อยมาสู้กันเดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อนแล้วค่อยมาสู้กันโอเคป่ะ
โอเค
โอ้ยบ้านน้ำเราก็โอเคอยู่นะ save จุดเกิดด้วยล่ะเราได้ดาบมาเพียบเลยทุกคนได้แต่ดาบแบบอะไรเนี่ยโอ้ dragon sword โอเคถือว่าเป็นดาบที่ดีนะแล้วก็มี
นี่
item เกิดนะครับทุกคนตอนนี้เรามีโต๊ะ craft ไหมอะเด้ครับแอปเปิลทองขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บพวกดาบที่ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะเอาก็เก็บไปเลยของที่ไม่จำเป็นอย่างเช่นทรายอะไรแบบเนี้ยเก็บเข้าไปเลยเพราะว่าตอนนี้เราแค่เอาของจำเป็นเข้าไปสู้นะครับทุกคนไม่ต้องเอาไปทุกอย่างนะนี่ประมาณนี้แล้วก็ ender pearl ไปด้วยแล้วก็แอปเปิลเอาไปด้วยแล้วก็น่าจะมีประมาณนี้นะของที่เอาไปได้
บอกเลยผมพี่ดาบสามสีนะคร
พร้อมหรือยัง โอัเค
บ
ดาบบดีเจ็ดแสงปะเนี่ย
นี่นี่นี่นี
โอเค ดาบสามสีป่ะ
่
พร้อมหรือยังที่จะสู้กัน
พร้อมแล้ว
นี่เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีระหว่างบ้านลาวากับบ้านน้ำทั้งสองหลังไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้
ใช่
ไปเลยลูกน้องข้า
โอ้ยเดี๋ยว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 
ไปเลยลูกพ่อ
ขี้โกง
ข้าบ้าน เอ้ยเอาว่าลูกน้องระเบิดเลยลูกน้องระเบิดเฮ้ยระเบิดบ้านแตกนะแม่
ตีเด ตีเด
โอเคเขาโหดจะมาฆ่าลูกน้องเราได้
เอ้
โอ้นี่มันสุดยอดจริงๆเลยมาเอาไปกินเป็นไงล่ะโอเคโอเค
ย เอ้ ย ตีเด้ ดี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 
เฮ้ยเอาไปกินโอ้เชื่องช้าคู่โอ้ยอะไรอะไรอะไรเจ็บกินก่อนกินก่อนกินน้ำยาดิ
ตี ตี
นี่มันคือน้ำยา เอ้ย
นี่
อุ้ยเขามีสะท้อน
ตี
เขามีสะท้อนทุกคนดูดิอะไรโอ้โหจิ้ว
ตี นี่
เอ๊ะเนี่ยดูตัวหนิงเรืองแสงแล้วก็เบาด้วยอะไรอะไร
นี่
อะไรอะไรดูดิทุกคนเขาติดสถานะมึนเมาว่ะ
มึนหัว มึนหัว
วิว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 ยิงกันรัวยิงกันรัว เฮ้ยแต่เจ็บมากเลยแต่พี่เจ็บมากเลยทุกคน มันสะท้อนอ่ะ
ตี
โอ้โห
ตีตี
โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วกินก่อนกินก่อนจะเพิ่งใจเย็นขอร้องใจเย็นเฮ้ยอะไรก็มาดิครับก็มาดิ
ตี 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 เอามาละเอามาเอามาดิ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 
เอ้ย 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 เอ้ยโอ้โหเขาโหดเขาโหดทุกคนเขาโหดเขาโหดเดี๋ยวเราต้องแบบเฮ้ยอะไรเดอะไรอะไรอะไรเย้
เอา อะไรล่ะ
ติ๊กติ๊ก อ้า ทุกคน
เย้
ไม่นะไม่ดีก็ชนะ
เย้
ขอโทษครับขอโทษครับ
เออบอกแล้วพี่มันเทพบอกเคส
ขอโทษครับ ขอโทษครับผม ไม่น่าไปสู้กับคุณเลยครับ
บอกแล้วพี่มันเทพบอกครับน้อง
ทุกคนเราแพ้ แต่บ้านน้ำเราก็ยังอยู่นะเดี๋ยวเอาของตรงนู้นไปได้เลยแต่อย่าฆ่าเราก็พออย่ายึดบ้านเรานะ
โอเค โอเค
ทุกคนชอบคลิปนี้หรือเปล่าครับผมถ้าทุกคนชอบเดี๋ยวพี่ทำบ่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่เอา <laughs> สำหรับคลิปนี้พี่ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ
ใช่แล้ ว
ใครที่ชอบก็อย่าลืมโอเคทุกคนหายเมาแล้วโอ้โหเกือบอ้วกแตกใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผมอย่าลืมเชียร์บ้านน้ำของพี่ด้วยนะก็แล้วก็อย่าลืมเชียร์บ้านน้ำของน้องหนิงด้วยนะครับ
ใช่แล้ว ใช
ทุก่คนสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบาย
ทุกคน ตัวนู้นมี creeper
นี่มันต้องจับ
หนิงจัดการไปดิ
นี
โอเคโคตร่โหดเลยว่ะ
ฮ่า